ข่าวโพสต์เลี้ยงลูกคนเดียวได้ กระต่าย พรรณนิภาพูดแล้ว หลังมีข่าวโพสต์เลี้ยงลูกคนเดียวได้ไม่ต้องขอเงินเขาซัดเป็นเพจปลอมแอบอ้างรูปลูกชายด้านครูไพบูลย์โพสต์ติดแท็กช้ำเล่นเอาฮือฮาเลยทีเดียวสำหรับกรณีข่าวที่นักร้องสาวเพิ่งโสดกระต่าย พรรณนิภาออกมาโพสต์รูปกับลูกชายพร้อมแคปชั่นว่าลูกคนเดียวเลี้ยงเองได้อยู่แล้วไม่จำเป็นต้องไปขอเงินเขาเหมือนที่ข่าวออกเลย ด้านอดีตสามีครูไพบูลย์แสงเดือนก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ภาพและแคปชั่นว่า หากเธอกล้าจะรักฉันจะทำให้ดีที่สุด open พร้อมอีโมจิหัวใจที่มีบาดแผลและอีกโพสต์คือรอคู่ชีวิต แต่ล่าสุด สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กระต่ายก็ออกมาชี้แจงผ่าน เฟซบุ๊ก ชื่อกระต่าย พรรณนิภา เฟซจริงไม่มีสำรองว่าโพสต์ดังกล่าวไม่เป็นความจริงและไม่ใช่ เฟซบุ๊ก ของเธอถูกคนไม่หวังดีนำไปแอบอ้างวอนแฟนๆช่วย report และเตือนว่าอย่านำรูปลูกชายของเธอไปใช้แอบอ้างอีก ช่องนี้เป็นเพิ่มนะคะมีช่องปลอมเยอะมากๆเขาไม่ใช่แค่เพจอย่างเดียวมีที่ทอล์กด้วยฝากทุกคนกดรายงานช่วยกันหน่อยนะคะกระต่ายไม่รับเว็บพนันหรือการพนันใดๆค่ะกระต่ายมีแค่เพจเดียวคือเพจกระต่าย พรรณนิภาแฟนเพจเท่านั้นผู้ติดตามจริง หนึ่งจุดเก้า ล้านคนและเฟซส่วนตัวคือเฟซนี้เฟซเดียวที่โพสต์ไม่มีสำรองก่อนทุกคนจะเชื่อดูผู้ติดตามก่อนนะคะ กระต่ายได้ไปแจ้งความแล้วเรียบร้อยนำรูปภาพกระต่ายและรูปลูกชายไปโพสต์ลงโดยไม่ได้รับอนุญาตฝากด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ขณะที่แฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นและให้กำลังใจเจ้าตัวกันเป็นจำนวนมาก